สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะทำลงในสมุดนะคะอาจจะเป็น กิจกรรมย้อนหลังวันพ่อนะคะอ่า สุขสันต์วันพ่อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปนะคะ คุณพ่อกับตัวนักเรียน ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ให้วาดรูปเด็กผู้ชายนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นอ่ะ สุขสันต์วันพ่อ แล้วก็วาดรูปคุณพ่อของเรา แล้วก็ตัวเรา แล้วก็เขียนบรรยายใต้รูปสั้นๆนะคะ อย่างเช่น ผมรักพ่อ หนูรักพ่อมากค่ะ ผมรักพ่อมากครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ อ่ะสุดท้ายนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองมาด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายอะไรก็เขียนมานะคะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะวาดรูปอย่างไรก็ได้นะคะ ได้หมด ไม่มีจำกัดความคิดนะคะ วาดได้ตามจินตนาการ จะต้องมีคุณพ่อ แล้วก็ตัวเรา หรือจะมีคุณแม่เพิ่มเข้ามาอีกคนก็ได้นะคะ ค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ